สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่าน ชาวลัคนาราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ลักษณะตัวตนของชาวลัคนาราศีมิถุน ดาวมฤตยูเข้าอยู่ในเรือนวินาศ รู้ไว้เลยนะคะ ตอนช่วงนี้ชาวมิถุนหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยแล้วค่ะ เพราะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงกับชาวมิถุนนะคะ อิทธิพลอะไรจะทำอะไรมิถุนไม่ได้ ต้องมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ความถูกต้องความสำเร็จการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนบุคลิก จะทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุน popular มากเลยกันในเดือน พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ มิถุนดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้เลยค่ะ จังหวะต้องเปลี่ยนได้แล้วนะคะ ต้องสดใสเข้าไว้ ลาภะลาผลก็จะเข้ามา ใครชาวลัคนาราศีมิถุนอยู่แบบเดิมๆ ไม่ดีขอบอกเลยค่ะ รุ้งสีสวยอยู่ตรงหน้า ความถูกต้องความสำเร็จมารออยู่หน้าบ้านแล้ว มิถุนเปิดประตูรับเลยค่ะ เปลี่ยนแปลงแล้วจะดีขึ้นอย่างแน่นอน การงาน ชาวลัคนาราศีมิถุนงานพิเศษดีๆเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ งานมาพร้อมเงินงานเดียวไม่ได้นะคะ งานเดียวไม่ได้ต้องหลายหลายอย่างหลายหลายงานทำงานอย่าอยู่ใน safe zone ตัวเองนะคะ นอกสถานที่ยาวๆไปเลยค่ะ เงินทั้งนั้นนะคะ งานคือเงินเงินคืองานนะคะ ชาวมิถุนลุยเลยค่ะ เหนื่อยบ่ยั่นนะคะ การเงิน ดาวพระศุกร์เป็นราชาโชค ได้มากจ่ายมากมีจ่ายนะคะ ความมั่นคงเกิดขึ้นในเรื่องของทรัพย์สินได้ซ้ายจ่ายขวา สามารถซื้อทรัพย์สินได้เลยนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ความรัก ชาวลัคนาราศีมิถุนคนโสดเนื้อหอมมากค่ะ เนื่องมาจากดาวศุกร์เดินทับตัว ดาวคู่อยู่เรือนลาภะเจอปุ๊บแต่งปั๊บเลยค่ะสำหรับชาวโสดทั้งหลาย คนมีคู่ ชาวลัคนาราศีมิถุนความรัก happy สุดๆเลยค่ะเดือนพฤษภาคมลันลาเลยค่ะ เรือนวินาศนะคะ ผ่านมาแล้วประสบการณ์เก่าก่อนสอนให้รู้และรักกันให้มากขึ้น ชาวลัคนาราศีมิถุนต้องแก้เคล็ดดวงชะตาหน่อยนะคะ ให้ทำบุญ ปล่อยปลาค่ะตามจำนวนวันแล้วก็ให้ทานอาหาร สัตว์จรจัดทั้งหลายนะคะหมออ้อยขอฝากคลิปสิบสองราศีในช่อง YouTube มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาทาง TikTok ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะติดตามชมได้สามช่องทาง วันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ช่วงเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นขอหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสนใจดูดวงชะตาส่วนตัวได้ที่ ไอ ดี punyawat dot oil โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า ห้า หก สาม หก สี่ สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่าน ไม่เจ็บไม่จนมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ